สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ การซ่อมบอร์ดเครื่องซักผ้า Samsung ในคลิปนี้นะครับ จะพูดถึง อาการ Error DE นะครับ แน่นอนนะครับ อาการ DE หลายคนคงรู้จักนะครับ คงจะคุ้นเคยกันดี หรือว่าสำหรับ ช่างที่หัดซ่อมนะครับ ช่างมือใหม่หรือว่า เป็นคนที่กำลังจะหัดซ่อมนะครับ DE อาจจะยังไม่รู้นะครับ อาการ DE นะครับ เป็นการ Error ประตูนะครับ ประตูฝาปิดนะครับ หรือน่าจะย่อมาจากภาษาอังกฤษน่าจะเป็น door error นะครับ ประตู error นะครับ ก็อาการเสียตัวนี้โดยส่วนใหญ่เลย จะเสีย ที่สวิตช์ ประตูนะครับ เป็นสวิตช์ประตูนะครับ เป็นสวิตช์เซนเซอร์นะครับ ใช้สำหรับการเช็คการเปิดปิดประตูนะครับ ทีนี้ก็มันก็จะมีอีกอาการสาเหตุหนึ่ง คือหนูกัดสายนะครับ ก็เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ หนูกัดสายกับตัว เซนเซอร์เนี่ยขึ้นสนิม ก็จะทำให้เกิดอาการนี้เช่นกันนะครับ DE โดยส่วนใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ เมื่อ อาการนี้จะขึ้นตอนที่เครื่องเริ่มทำงานไปแล้วนะครับ หรือว่าสำหรับ การใช้งานโหมดปั่นแห้งนะครับ ปั่นหมาดนะครับ ก็จะขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมจำลองการ ซักนะครับ โอเค ผมจะลองปล่อย แรงดันลมเข้านะครับ นี่นะครับเมื่อ เครื่อง ทำการ ชั่งน้ำนะครับ เครื่องทำการชั่งน้ำเสร็จ เมื่อเครื่องทำการชั่งน้ำเสร็จนะครับ แล้ว น้ำอยู่ในระดับที่ว่าเครื่องต้องซักแล้วนะครับ ทีนี้ถ้ามีปัญหาที่เกี่ยวกับประตูสวิตช์ประตูสายเซ็นเซอร์ประตูขาดเนี่ย ตัวเครื่องก็จะแจ้งโค้ดเป็น DE นะครับ นี่นะครับ DE ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ การซ่อมก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดสวิตช์ประตูหรือว่าเปลี่ยนหรือว่าจ้ำตรง หรือว่าต่อสายที่ว่ามันขาดใหม่นะครับ ต่อให้เหมือนเดิมนะครับ พันให้เรียบร้อยนะครับ ระวังไฟรั่วด้วยนะครับ ทีนี้ บางอาการ หรือบางครั้งอะที่ขึ้น DE นะครับ ที่ขึ้น DE ตัวเนี้ย ถึงเราจะทำการ ซ่อมสวิตช์เสร็จแล้ว หรือว่า ตัวเช็คสวิตช์เนี่ย สายไฟไม่ขาดสวิตช์ไม่เสีย หรือว่าแม้แต่เราจ้ำสายสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ประตูนะครับ ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ จ้ำสายสวิตช์ประตูแล้ว ตัว เครื่อง ก็ยังแจ้งเป็น DE อยู่นะครับ ก็จะเป็นอาการที่สูงขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้ตรงไหนเสีย แก้ยังไงนะครับ ตรงไหนเสียแก้ยังไงนะครับ ก็จะมาดูบอร์ดนะครับ มาดูลายวงจรนะครับ ตัวอาการ DE นะครับ ตัว pressure นะครับ ไม่ใช่ตัว pressure ตัวสวิตช์เซนเซอร์สวิตช์นะครับ ก็จะเข้าช็อคเก็ตตัวเดียวกันกับตัว pressure นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่สายไฟมันจะอยู่คนละข้างกันนะครับ มันจะอยู่ ถ้ามองอย่างเงี้ยมันจะเป็นฝั่งซ้ายมือนะครับสองเส้นซ้ายมือนะครับ ทีนี้มาดูลายวงจรกันนะครับ ลายวงจรลายปริ้นเนี่ยนะครับ โอเคเนาะ ตัวลายปริ้นเนี่ย มันจะเข้าสองเส้นนี้นะครับซ้ายขวาตัวนี้นะครับ เส้นหนึ่งจะเป็น ground นะครับ เส้นหนึ่งจะเป็น ground ร่วมทั้งหมดเลย อีกเส้นหนึ่งผ่าน ไดโอดนะครับ แล้วก็ ลายปริ้นนะครับ ไปเข้าตัว มองไม่เห็น ไปเข้าตัว ไมโครนะครับลายปริ้น นี่เนาะไปนู่น เข้าไมโคร ทีนี้ ถ้าเราถึงแม้จะจ้ำตรงแล้วนะครับแต่ว่า ตัวเครื่องยังฟ้อง DE อยู่นะครับ Error DE อยู่นะครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุเท่าที่จะสอนในคลิปนี้นะครับ มีความเป็นไปได้นะครับไดโอด เสียนะครับ ไดโอดตัวนี้เสียนะครับ ไดโอดมีความเป็นไปได้นะครับแต่ว่า ความเป็นไปได้ที่สูงกว่านั้นคือ ตัวลายปริ้นนะครับซึ่งมีเส้นลายค่อนข้างเล็กนะครับถือว่าเป็นตัวลายเล็กสุดในบอร์ดนะครับ เท่าๆกับตัวลายของตัว สวิตช์ปุ่มกดนะครับ จะค่อนข้างเล็ก ซึ่งมันจะ ขาดได้นะครับ มาที่นี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว R1K นะครับ ตัว R1K นะครับเดี๋ยวผมจะบอกตำแหน่งนะครับ ตัวนี้นะครับ การตรวจซ่อมนะครับ ถ้า ต้องการพาบอร์ดมาซ่อมอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ดูเป็นราววงจรไปทีนี้ผมจะบอก วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับไม่ต้อง ผ่าบอร์ด ไม่ต้องผ่าบอร์ดนะครับ เป็นเทคนิคการจ้ำจากด้านบนนะครับ โอเคนะครับ จุดจ้ำนะ มองเห็นไหม จุดจ้ำนะครับตำแหน่งกราวนะครับกราวร่วมที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เราสามารถจ้ำไฟ จ้ำสายนะครับใช้จ้ำไฟ ตรงตำแหน่ง R นี่นะครับ R17 นะครับ R17 นะครับข้างตัวเลข R ข้างตัวหนังสือนะครับ ข้างที่ตรงข้ามกับตัว สวิตช์นะครับฝั่งนี้นะครับ จ้ำฝั่งนี้นะครับ เป็นขั้วของกราว นะครับ โอเค อีกเส้นหนึ่งนะครับจ้ำที่ R33 นะครับฝั่งด้านข้างนะครับ R33 นะครับ R1K นะครับฝั่งด้านข้างฝั่งนี้นะครับไม่ใช่ฝั่งนี้นะครับ จะจ้ำที่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจุดจ้ำลัดนะครับ สามารถตัดสายไฟ2เส้น เห็นไหม มองไม่เห็น สามารถตัดสายไฟ2เส้นที่เข้าตัวช็อกเก็ตตัวนี้ทางซ้ายมือนะครับ2เส้น เส้นไหนก็ได้นะครับทั้ง2เส้นสามารถนำมาต่อตรง R17 นะครับ R17 แล้วก็อีกเส้นหนึ่งต่อตรง R33 นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิต ต่อให้ดูเลยนะครับ สายไฟผมอยู่ไหนเนี่ย อาการนี้ไม่ต้องผ่าบอร์ดด้านล่างครับสามารถ แกะแคะซิลิโคน จากด้านบนนะครับแล้วก็จ้ำได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่จ้ำไปที่สวิตช์นะครับผมไม่มีสวิตช์รองให้นะครับผมจะจ้ำสายไฟเลยนะครับ ก็ตรง R17 นะครับฝั่ง ด้านข้างนะครับหรือว่าตรงข้ามกับสวิตช์ จ้ำมาหาที่ R33 นะครับ หลุดแล้ว R17 นะครับจ้ำมาที่ R33 นะครับฝั่ง ด้านข้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ตัวเครื่องให้ดูนะครับว่ามันจะยัง error อยู่อีกหรือไม่นะครับ ปิดก่อนเนาะ ตัวนี้มันจำตอนเราปิดปลั๊กไฟเมื่อกี้นะครับเราไม่ได้ปิดเครื่อง โอเค ทำการเปิดเครื่องนะครับ ตัวมอเตอร์หมุนนะครับ จ่ายน้ำเข้านะครับแต่ผมจะปรับแรงดันลมนะครับ นี่นะครับ ถ้าแรงดัน pressure ได้ที่ระดับที่มัน ตั้งค่าไว้นะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้ไม่ Error DE แล้วนะครับ ก็จะขึ้นเวลาปกตินะครับ 54 นาทีนะครับ โอเคครับ ถ้าเรา จ้ำตรงขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้ายัง เครื่องยัง Error DE อยู่นะครับ ก็ แต่ว่าเราต้องเช็คตัว R ตัวนี้ด้วยนะว่ามันเสียหรือเปล่า มันขาดหรือเปล่า ตัว R 33 นะครับ ว่า มันขาดหรือไม่นะครับ โอเค ถ้ามันยังขึ้น DE อยู่อีกนะครับ ก็ ตัวไมโครอะครับ มีปัญหาแล้ว ก็น่าจะต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดนะครับ หรือว่าท่านใด ที่ เก่ง ท่านใดที่รู้อะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ แนะนำด้วยนะครับ ก็ได้ของผมก็อย่างที่บอกนะครับ เราไม่ได้แบบเก่งชำนาญอะไรมากมายนะครับ เราแค่ จบมาทางด้านนี้แล้วก็ สามารถดูวงจรเป็นวิเคราะห์เป็นนะครับ ผมก็ ซ่อมเป็น แล้วก็มาทำ YouTube ถ่ายวิดีโอ อาการการซ่อมหลักการการเสียอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ส่วนหนึ่งก็ได้เป็น ค่าโฆษณา ได้ค่าแรงเป็นค่าโฆษณานะครับ ก็ไม่มากนะครับ ก็ได้แค่นิดหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็บางทีเราทำวิดีโอเก็บไว้อย่างเงี้ย บางทีเราก็กลับมาดูเองก็มีนะครับ บางทีเราจำไม่ได้นะครับ อาการตัวนี้เป็นอะไร ต่อสายตรงไหนนะครับ เราก็กลับมาดูวิดีโอตัวเองนะครับ ว่าที่มันสายตรงนี้มันต่อตรงไหนอย่างนี้นะครับ ก็เป็นการบันทึกไว้ในตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อาการถัดไปนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ ฝั่งนี้นะครับ เป็น ตัวเดนปล่อยน้ำทิ้งตัว น้ำเข้านะครับ โซลนอยวาล์วตัวมอเตอร์นะครับ การทำงานนะครับ แล้วก็จะมีตัวอีกอาการหนึ่ง อีกอาการหนึ่งนะครับ สาย เป็น ไฟไม่เข้าเครื่องนะครับ เปิดเครื่องไม่ติด อาการเปิดเครื่องไม่ติดเลยนะครับ แต่ว่าสายไฟไม่ขาดฟิวส์ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวก็จะมา ถ่ายคลิปให้ชม เดี๋ยวผมจะลงแบบ ต่อเนื่องนั่นแหละ ก็เดี๋ยวติดตามกันเอานะครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ คลิป ลงเรื่อยๆนะครับ ก็งานซ่อมก็มีเกือบทุกวันนะครับ แต่ว่า บางทีมันก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ